สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดพริกแกงหนูค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีหนูย่างทำมาย่างไปทอดนะคะ เราก็มาสับแล้วก็จะละเอียดแบบนี้ มีพริกแกง พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด เราซอยแล้ว แล้วก็กะเพรานะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่หนู ใส่เกลือ คั่วแห้งๆ ไฟไม่ต้องแรงมาก
สุภชัยโอนตังมาแล้วนะจ๊ะ นะคือสุโอนเงินมานะ สุภชัยรัตยา
พอเริ่มเหลืองหน่อยๆก็ตักออกกระทะเดิม แล้วเราก็ใส่น้ำมันไป หน่อยนึง ใส่พริกแกง ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย แล้วแต่ ไฟดับ ผัดไปเรื่อยๆ จนพริกแกงหอม ข้าว ใส่ วางกระเด็น กระเด็น พอพริกแกงหอมก็ ใส่หนูลงไปนะคะ เราลืมพริกใหญ่ ต้องใส่แล้วนะ ตักตัก เสร็จแล้วใส่พริกใหญ่อะค่ะ อันนี้หั่นใหญ่จริงๆ คั่วยันพริกสุกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรา ใส่ใบมะกรูด ชิมก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
จะชิมก่อน เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้ว แต่ว่าเราชิมก่อนว่ามันเค็มไหม ถ้ามันไม่เค็มก็ใส่น้ำปลา ไม่ค่อยเค็ม แต่ก็อาจจะเค็ม เค็มนิดๆนะ ใส่ปลาที่ไหน
ก็เดี๋ยวเอาเสียงใส่ไปที่หลัง
แล้วก็
บอกว่าขั้นตอนนี้
เม็ดพริกไทยอ่ะ ใส่พริกไทยไป มันเป็นการ
ใช่ไหม
อร่อยละ ใส่ใบมะกรูด หั่นฝอย เสร็จแล้วชิมรสชาติแล้วใช้ได้เราก็ใส่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรา
เล่นสลาด
ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อย
อ่า
มีคนให้กำลังใจสองตัวเลย
สร้างไม่ลือ
<laughs>
อีกแล้ว แกงผัดเผ็ดหนูนา ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ จะฝึกหัดทำไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ